เลย ตักเอง
จับมือ
ค่าหมึก500ค่าตัก1,500
ค่าหมึก500ค่าตัก1,500
อะไรอ่ะ
ค่าหมึก500ค่าตัก1,500เดี๋ยวร้านพี่เขาขายไม่ออกเลยร้านหมึกสดมากไหมสดไหมต้นกล้า สดมากเลยครับ ไปเลยกล้าขอพี่เขาเข้าอยู่เร็วๆคนเร็ว
นี่นี่พี่ทำอย่างนี้ไป
ไปเลย โอเคไปก่อน เอาครึ่งหนึ่งนะครับ โอ้
โหดรักเลย พ่อครับ กลัวที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ
อะไรครับ
ปลาหมึกสดๆเพราะว่ามันจะติดเพดานอ่ะ
อ๋อไม่ติดลูก
บางทีมันดูดอ่ะ
รู้ได้ไงอ่ะเคยกินนะดิ
อ๋อยูทูบเบอร์ครับดูแต่ YouTube กันเลยครับ
ใช่ไหม
นี่ดู
นี่ผมถ่าย YouTube อยู่ด้วย
ใช่ป่ะแสดงว่าศึกษาจริงเว้ย
นะ ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้ เท่าไหร่นะ300
โอเค
ฮะ
กลัวกินไม่พอไม่เป็นไรครับ โอ้ การดูครับมันยังเต้นอยู่ใช่ไหม เห็นไหมเนี่ย
เป็นอย่างไง
ดูดิ ขอตักหน่อยไหมครับ อ้าวถือเลย แต่อย่าคนนะ เอาตัว
ตัวเล็กนี่
เอาตัวที่มันใหญ่ นี่ไง
นี่ครับ
ค่อยๆค่อยๆ
แล้วอย่างตัวใหญ่ไม่ทำอะไร
ได้แล้วพอแล้วโอเคนี่เลยครับ ไปพี่ครับ ไป
อะไร
เอาชิ้นประมาณนี้นะ
ร้านนี้แนะนำเลยครับ ตามมานานวันนี้ได้กินแล้ว
ตามหากินสดๆมานาน
มาจากไหนกันคะ
อยู่ที่ชลบุรีครับ
อ๋อ
เมื่อเช้ากลัวร้านไม่เปิดรีบถามมาใน Facebook
อ๋อถามมาในเพจใช่ปะ ปิดตาไหม
พ่อตอนนี้มันตายยัง
นี่ ตรงนี้มันคือตามันลูกกินไม่ได้
ไม่มันถึงตอนนี้มันตายยัง
มันตายแล้วครับ
ดูแล้วทำไมขยับ
มัน
เนี่ย ยังไม่ตายใช่ไหม
ตายแล้วลูกแต่เซลล์มันยังไม่ แค่เซลล์มันยังไม่ตายครับ
คืออะไรครับ
แล้วก็จิ้ม
คืออะไรเซลล์ครับ
เคยเห็นงูที่โดนตัดคอป่ะแล้วมันจะดิ้นหนี
คือ ยังขยับเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเรากินไม่พอนะ โอ้น่ากินมากเลยครับ นี่ จ้า อันนี้ signature เลยมานี่มานี่
ฝากร้านหน่อยพี่
ค่ะฝากร้านหน่อยนะคะมีคาเฟ่ท่าสะอ้านค่ะ
ค่ะ
นี่สิ่งสำคัญนี่ดอกนี้อร่อยมาก
ไป
มาเดี๋ยว
อันนี้จานที่สองแล้วนะครับ
อืม
เงา
มันพ่อมันสู้อ่ะ
สู้มือใช่ไหม
ใช่มันไหลไปไหลมา อ๋อ ติดลิ้น
ไม่เอา
มันดูดอ่ะ
เออ สู้มัน
มันดูดตัวเอง ติด
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ตายซะเซลล์จงตาย ตามฉันตาม
ดูจานด้วย เฮ้ย จัดตัก เออ เร็วๆรีบกินรีบกิน
ก็ทำไม
เนื้อสบีนิดหน่อย
ดูดลิ้น
เฮ้ยเอาออกมาดิ โยก ยกเทียบกับหน้าเลย ดูดิครับเท่ากับหน้าผมเลยครับ หอยใหญ่ไหมงะ หอยใหญ่มากไหม
ใหญ่มากเลยครับ เนื้อทั้งหมดเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยครับ